แต่ในเรื่องอาจจะต้องวิ่งขึ้นลงเยอะครับ
กิ้งเลย
เออมันน่าจะเป็นซีรีส์ที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาถูกไหม
ก
จริงๆผมว่า
็
อืม
อืมอ่ะเฮียเอาเมื่อกี้เฮียเริ่มแล้วอ่ะเฮียก่อนเฮียก่อน
อ้าว อ่ะ อ่ะหนู เฮียเริ่มแล้วเฮียลืมละ
เอ้า
เออ
อ่ะหนู
ครับก็แล้วเมื่อกี้หนูจะพูดอะไรนะ
เออ
<laughs>
เออ
อ๋อก็เรื่องนี้จริงๆรู้สึกว่าซีรีส์เล่นซีรีส์เรื่องไหนก็เหนื่อยหมดเลย
อ่า
อืม
ครับแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีเรื่อง ความเหนื่อยด้านแบบ การขยับตัวเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามีวิ่งด้วยแล้วก็มีแบบอาจจะต้องมี
อืม อืม
ฟาดฟันกันบ้างครับใช่จะเป็นเรื่องนี้ที่เหนื่อยเพิ่มขึ้นมาครับ
อ่า อ่าหนูต้องแบบไปฟิตร่างกายให้วิ่งแบบ เราจะได้วิ่งได้นานๆอะไรอย่างงี้ไหม
ก็เหมือนเดิมแบบพี่
<laughs> ก็ถ้าเป็นผมผมไม่ฟิตครับ
เออ
เพราะว่าเราจะเก็บ
เพราะว่ามีเฮียวิ่ง
ก็ เรามีเพื่อนวิ่งด้วยให้เพื่อนวิ่งไปครับเราก็ถ้าเรายอมเราก็เป็นซอมบี้แค่นั้นเองครับ
อ่า ไม่แต่ในบทไงลูกในบทเขาไม่ให้นักแสดงคิดไงเปล่าเขาก็ถ้าเราวิ่งเราก็ต้องวิ่งไงลูก
<laughs> ของผมไม่ฟิตครับเพราะว่า
เออ
เวลาที่เราวิ่งในซีนมันจะมีความเหนื่อยครับถ้าเกิดว่าเราฟิตไปก่อนความเหนื่อยนั้นจะหายไปเราจะดูแข็งแรงเกินครับ
อืม อ่า เออ อ๋ออ๋อมันจะดูแข็งแรง
ใช
อ๋อ
เกินตัว
ไม่
มันจะดูไม่จริ่ง
ละคร
มันจะไม่จริงครับ
ไม่แล้วหนูไม่คิดว่าถ้าหนูไม่ฟิตมาก่อนแล้ว
อ๋อ
เพื่อที่ร่วมวิ่ง
ถึงเวลา หนูอะวิ่งไม่ได้อะ แล้ววิ่งไม่ไหวแล้วโดนกิน
เออ
ก็โดนกินเลย
เออไม่ก็
ก็
<laughs>
อาจจะให้ซอมบี้วิ่ง
คือ
slow หน่อย
อ่า
ถูกไหม <laughs> ได้ปะได้ปะ
ใช้ระยะภาพช่วย
ก็คือมาห้าคิวมาคิวแรกไม่มีคิวสุดท้ายแล้ว
ใช้ภาพช่วย
เออ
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 อะไรของพี่
เปลี่ยนบทเองเลย
ของพี่ซีเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
ครับผมก็โอ้โหเวิร์กช็อปกันเมามันมากครับผมเราก็มี
เออ
acting coach แบบว่าแบบเฉพาะทางมาด้วยการเคลื่อนไหวหรือว่าด้วยความรู้สึกของตัวละครครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่วิ่งหนีซอมบี้ครับมันมีอะไรหลายรสชาติมากแล้วก็บทแต่ละตัวละครเนี่ยมันลึกซึ้งมากครับผม
อืม
อืม
ซึ่งส่วนตัวที่เรารู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเพราะว่าสถานการณ์มากกว่าเพราะว่า
อืม
แค่เราอยู่ตึกอยู่สมมติอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีซอมบี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่ในจิตสภาพนั้นตลอดเวลาถึงเราจะไม่มีบทพูดหรืออะไรหรือก็ไม่แพนเราก็ต้องอยู่ในสภาวะนั้นตลอดเวลามันน่าจะเหนื่อยตรงนั้น
อืม อืมอืมอย่างเมื่อกี้พี่เวียพี่ป๊อกเขาบอกว่าพร้อมเต็มที่เลยเขาแบบเซอร์ไพรส์มากที่ได้ร่วมงานกับแบบ
อืม
โอ้เซอร์ไพรส์
น้องๆ
อุ๊ยผมก็
มาก
อะไรอย่างงี้
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับรู้สึกว่าน่าจะเซอร์ไพรส์มากกว่าที่
อืม
<laughs> พี่เวียพี่ป๊อกอาเชา
ใช่
เออ
ด้วยครับเพราะว่าเราก็ผมยัง คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงหน้าใหม่อยู่ครับเพราะว่าเพิ่งเล่นมาไม่กี่เรื่องเองครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงโอ้โฮแนวหน้าของประเทศเลยระดับต้นๆเลยครับก็ดีใจครับแล้วเมื่อกี้ตอนที่บวงสรวงอยู่ได้คุยกับพี่ป๊อกพี่เวียนิดหน่อยครับรู้สึกว่าพี่ๆเขาใจดีจังเลยครับใช่พี่ๆเขาน่ารักมากเลย
อ่า ค่ะ อืม เออ ใช่เขาบอกว่าให้หนูถามเขาได้เลยว่าถ้าหนูติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแอบกลัวโดนดุเหมือนกันครับ <laughs>
กังวลใครกังวลใคร
ในกอง
กังวลใคร
ใครล่ะครับ ผมก็ไม่รู้พี่ๆเขาดุหรือเปล่าตอนทำงานครับ
นี่ ไม่ดูพี่เขาน่ารักใช่
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ใช่ พี่เขาน่ารักหนูปรึกษาได้เลยถามพี่ซีดิพี่ซีไปร่วมงานกับต่างค่ายเยอะเลยใช่ไหม
ส่งพี่เวียกับพี่ป๊อกยังครับผมแต่รู้สึกว่า
อ่า
เป็นเกียรติมากครับผมเวลาใน
เออ
part การทำงานของแต่ละคนก็จะแบบตั้งใจทำงานก็จะมี feel ในการทำงานของแต่ละคนแต่
อืม
อืม
รู้สึกว่า ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าได้ร่วมงานด้วยแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับผม
อ่า
จริงๆพี่ซีกังวลไหมกังวลพี่เวียหรือพี่ป๊อกเพราะด้วยความที่เขาเป็นนักแสดง
กังวล ผมกังวลนะเอาจริงเพราะว่าเราเจอนักแสดงแบบว่ารุ่นใหญ่มาเยอะมากซึ่งพี่เวียร์พี่ป๊อกแบบว่าโอ้โหเป็นแบบตำนาน legend เลยก็ได้ครับผมเรารู้สึกว่าการที่เขาจะรับเล่นสักเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่เขาพูดในวงว่า
อืม
เพราะว่าบทมันน่าสนใจจริงๆเขาเลยรับแล้วก็รู้สึกว่าบทมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาอยากจะเล่น
อืม
และสิ่งนั้นก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันเราก็อยากทำให้ออกมาให้ดีแล้วก็
อืม
ทำให้เต็มที่เหมือนกันครับผม
อืม
เราได้เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อ่ะ
เดือนนี้แล้วครับเดือนนี้แล้วครับผม
เริ่มเดือนนี้ครับ
เออ
ใช่
ใช่อีกไม่นานก็เริ่มแล้วครับภายในเดือนนี้เลยครับ
อืม ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
อืม
อยากรู้ว่าคิวแรกจะเป็นยังไงครับ
อ่า
แสดงว่าซีรีส์คู่ของเราเสร็จไปแล้ว
จริง
อ๋อซีรีส์คู่ยังครับซีรีส์คู่จะเป็นหลังจาก เรื่องนี้ครับ
เออ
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 ใช่
มันเลื่อนอีกแล้วเหรอหรือว่าไง
ก็เอาอันนี้ก่อน
อ๋อจริงๆวาง plan ไว้ว่าถ่ายปีหน้าตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม
ใช่เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มถ่ายซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ
ส่วน Survivor จะถ่ายก่อนครับ
เออ
ใช่จริงๆเราก็วางแผนแล้วแล้วก็เตรียมตัว ครับผมเพราะว่าอยากได้แบบว่าบทที่ดีที่สุดแล้วก็แบบ process การซ้อมการเวิร์กช็อปมันต้องเยอะมากขึ้นครับผมใช่
อืม
อยากให้ออกมาดีที่สุดอย่างที่ทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องรีบ เราจะค่อยๆประดิษฐ์และทำสิ่งนั้นออกมาให้เป็นแบบ
เออ
masterpiece มากที่สุดนี
นี
อื่
่
ม
ฮะ
คำคมวันนี้
เออ เอออะ
คำคมวันนี้
เออยังไงนะ
ครับ
ถ้าไม่หนีก็ตาย
มีคำคมอีก เออถ้าไม่หนีก็ตายมันเปลี่ยนแล้วเมื่อ
อะไรนะ
<chuckles>
กี้นิงพูดอีกอย่าง
<laughs> เหรอ เมื่อกี้พูดอย่างเหรอ
<laughs> เมื่อกี้นิงพูดอีกแบบหนึ่ง
พูด
เออ
พี่นิ้งเมื่อกี้พี่นิ้งพูดอะไรสักอย่างยาวมากแต่คมมากแต่จำไม่ได้แล้วครับ
เออ แต่เฮียเปลี่ยนเป็น
ถ้าไม่หนีก็ตายครับ
เอองั้นเราเอาเป็นสโลแกนนี้เลย
ใช่ ถ้าอยากรอดก็วิ่ง
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเออ
<chuckles> อ่ะรวมกันถ้าอยากรอดก็วิ่ง
ไม่เป็นไรฝากแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาอยากได้แบบไหน
เอออยากได้แบบไหนให้ตอบตรงนี้
อยากได้แบบไหน
เหมือนประกวดชื่ออะ
ได้เลยเออนะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนุนิวปล่อยเพลงชื่อมาแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะเออ
เอ๊ะวันนี้พูดได้แล้วครั้งก่อน spoil ครั้งก่อน
เอ๊ะ
spoil แต่ถ้าแล้วมันแบบ
เออ
มันคันปากมากเลยมันขยุกขยิกอยู่แบบมันอยากจะเอ๊ะ
มันอยากพูด เออ เออ
ออกมาแบบนี้ครับแต่วันนี้เอ๊ะได้แล้วปล่อย
เออ แล้ววันนี้หนูเลยจะร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อน
เอ๊ะ
เออเออ
เดี๋ยว
เหมือนจะรู้จักปากเฮียแล้วตอบคำต่อไปอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้เฮียกำลังจะพูดแล้วนะ
เอ๊ะ
ผมร้องให้ฟังก็ได้เอ๊ะ
เออ เฮียไม่ได้เพลงเขายังไม่ปล่อย
อีเอกเอก
เพลงเขายังไม่ปล่อย
เฮียบอกว่าเฮียบอกเออีเอ็กเอ
เอ๊ะไม่ได้นั่งไก
อันนั้น่ไก่
อันไก่
นั่งไก่
ครับ
เออ
แต่จะบอกว่าเอ๊ะในเพลงก็เป็นโน้ตนี้เลยครับ
เออ
เอ๊ะ
อีเอเอ
เอ๊ะ
ไม่เอ๊ะ <laughs> ไม่มีเอ๊ะครับ
<laughs> เออเออหนูเล่าให้ฟังได้ไหมเรื่องราวมันเกี่ยวกับ
เฮียขอโทษเฮียขอโทษ
ทำไมต้องเอ๊ะ
ยังไงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คอนเซปต์ที่ปล่อยไปแบบมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอแล้วทุกคนจะสังเกตว่ามันเป็นสีชมพูหมดเลยครับก็เพลงนี้เป็นแบบคอนเซปต์น่ารักน่ารักมากๆเลยครับเป็น
อืม เออ เออ
feel เหมือนแบบ spoil ว่าเกี่ยวกับความรักครับ
อ่า
ใช่เป็นความรักที่ น่ารัก
เออ
เป็นเพลงที่ทุกคนสามารถเปิดฟังได้แบบ เพื่อ set mood ในตอนเช้าได้เลยครับ
อ่า
ถ้าสมมุติอยากให้เช้าวันนั้นเป็นวันที่สดใส
เออ
ก็เปิดฟังเพลงนี้ก่อนครับ
เฮ้ยดีอ่ะ เออ
หรือเผื่อทุกคนระหว่างวันทุกคนอาจจะแบบไปเอ๊ะ
เออ เอ๊ะ เออ
เซตโดยไม่ต้องใช้ mood เนาะ
เออ
ไปเอ๊ะ <laughs> ไปเอ๊ะในระหว่างวันได้
เอ๊ะ เออ
เออแต่เพลงนี้มีประโยคที่รู้สึกว่า
เออ
พี่แทนได้แบบจริง ๆ ดีใจที่พี่แทนลิปตา
อืม
มาแต่งให้เลยครับแล้วก็มา
อืม
featuring ด้วยนิดหน่อยด้วยครับ ใช่พี่แทนแต่งเพลงแบบ รู้สึกว่าจำง่ายมากๆเลย แล้วก็มีบางประโยคที่
เออ
รู้สึกว่า
เอ๊ะ
มันแบบมันเอ๊ะ
เอ
เดี๋ยวคำว่าเอ๊ะจะหลอนกับหัวทุกคนอีกนาน
อ เออ เออแต่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้แล้วเฮียมีโอกาสได้ฟังยังคะ
ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเราไม่เป็นคนคนแรกเลยเหรอ
ผมบอกเลย
เป็นเจ้าของค่าย
อันนี้พูดได้แหละ
เป็นเจ้าของค่าย
เฮียเป็นคนคนแรกเลยเหรอ
อันเพลงนี้ไม่ได้เป็นคนแรกครับผม
เออ
แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นครับ
อุ๊ย
ที่มาของคำว่าเอ๊ะเหรอ
ที่มาคำว่าเอ๊ะ
อุ๊ยเพราะว่านุนิวปูไว้ว่าจะเป็นความรักแล้วเละเลยเหรอ
มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นครับทุกคน
เอ๊ะยังไม่เละครับ
เออเอ๊ะ
เอ๊ะยังไม่เละ
เมื่อกี้
โซพันน่ะ
เมื่อกี้พี่สบอกว่า
พี่ตื่นเช้าลิ้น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 พัน
เอ๊ะ
เออเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
อะยังไงต่อนะ
ฮะ
เฮียว่าไงนะเฮียว่าไงนะเมื่อกี้
เฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นแน่นอน
เออ อ่
โอ้
ยิ่งกว่าที่ทุกคน
า
ย
คิด
เออ
MV น่ารักมากเลยครับ
เฮียเล่นเป็นพระเอกไหม
ไม่บอกครับ
เล่น
เอ๊ะอ้าวอ้าวอ้าว
เอาไม่ได้บอกอ้าวไม่ได้เตรียมกันเลยอันเนี้ย
คนนึงไม่รู้คนนึงไม่บอกคนนึงไม่ใช่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เฮียครับแต่ว่าน่ารัก
ไม่ใช่เฮีย
หนูเล่นเป็นพระเอกเองเล่นกับตัวเองก็ได้เพราะ
มาก
อ่า
หนูก็หล่อเนี่ย
อืม
ร้องแล้วก็เล่นกับตัวเองไง
ไม่เอาเหงาครับต้องมีคนเล่นเป็นเพื่อน
เออ
มีคนเล่นเป็นเพื่อนครับ
เออ มีคนเล่นเป็นเพื่อน
ใช่
ทำไมถึงไม่ให้เฮียมาเล่น
เออจริงๆอยากให้เขาเล่นเป็นพระเอกสักหนึ่งเรื่องไหมใน MV
เออผมไม่เคยคิดเลยนะเรื่องเนี้ย
เพราะเราไม่เขาออกมาหลายซิงเกิลไม่มีเลยนะ
อืม
300,000มาหนู
โอ้โฮ
300,000
พี่ซีฟรีได้ไหม
พี่หรอ
ฟรีให้น้อง
เราเป็นเจ้าของค่ายนะเราก็
ก็ต้องมีอะไรแลกครับ
เอออ่ะ
ถ้าไม่ได้เงินก็ต้องได้อย่างอื่น
อ่ะหนู
ฮะ
มาหนูจะอะไรแลกเฮียดี
ไม่เอาหัวหมูที่หนูถือมาไม่เอา
หัวหมูหนูเอาหัวหมูกลับบ้านเหรอวันนี้ลูก
<laughs> หัวหมู <laughs> เมื่อกี้ถือมาแต่ยังไม่ได้
หนักหนัก
ประเด็นเปลี่ยนเลยนะตอนไปแป๊บนึงพี่ขอถามเอาหัวหมูไปทำอะไรอ่ะ
เอากลับ
เฮียมองหน้าไม่ออกเลยว่าหน้าหนูอยู่ตรงไหน
โยนให้แฟนคลับเหรอ
อันนี้หยอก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 
อะ
เมื่อกี้แบบตอนที่เขาแจกกันผมก็
เออ
หยิบหัวหมูมาแล้วอะ
เออหนูหยิบผลไม้ไม่ทัน
ไม่แล้วหยิบมาทำไมเป็นอื่นสับปะรดไข่
ก็ยังไม่เคยเห็นใครหยิบหัวหมูก็เลยลองหยิบดูครับแล้วก็หยิบหิ้วมาให้แต่
อ๋อหนูก็เลยลองหยิบหัวหมูดู
เอ๊ะเลยอันนี้งงจริง
ไม่ได้ให้หรอกครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีคนแบกกลับ
น่ารักดีน่ารักดี
อ่า
หนักด้วย
เออ
ก็เลยเอ๊ะแฟนคลับก็ เอ๊ะ
เอ๊ะก็เลยไปซื้อเพลง
ถือมาทำไมนะ เอ๊ะ
เออแล้วหนูก็เลยจะเอาหัวหมูให้เฮียเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมาเล่น MV
เฮียเอาไหมเดี๋ยวหนูไปหยิบให้ครับ
เอาหัวหนูดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
จริงๆจริงๆนุ่นนิวอยากให้เขามาเล่น MV บ้างไหม
เออ
ก็ จริงๆ แล้วแต่เฮียแหละครับ แล้วแต่เฮีย
เออ
อยาก
ได้หมด
อ่า
นี่เป็นคนชอบเล่นเป็นเล่น MV อยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาส
เออ
อืม
ติดต่อมาได้เลยครับผม
ติดต่อก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วติดต่ออะไร
ก็บอกเขาที่บอกแล้ว
พี่ซีติดต่ออะไรอยู่
อ๋ออยู่ข้าง ไม่เผื่อมีใครค่ายนอกๆดูอยู่ก็สามารถติดต่อ
อ๋
อ๋อ
ได้แต่หนูว่าขอสักเพลงหนึ่งก็ได้
อไม่แต่มาเล่นให้น้อง เอ
อ
เพลง
อ
า
ที่4 5ได้เอาเพลงที่10ก็ได้วันเกิดเฮีย
หรือว่ามันต้องเป็นเพลงรักแค่ไหนมันถึงจะต้องให้เขามาเล่น
อ๋อ อาจจะเป็นเพลงตลกก็ได้ครับ <chuckles> เราจะเล่นตลก
หน้าเฮียตลกเหรอ
ไม่เราเล่น
เฮ้ย
เพลงตลกด้วยกัน แต่แบบจริงๆก็อยากให้เฮียมาเล่นด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงไหนเหมือนกัน
เออ เออแต่เอ๊ะไม่ทันละ
แต่เอไม่ทันครับ
ไม่ทัน
แสดงว่า
เอ๊ะผมไม่
ใช่
นุ่นนิวคือ
ไหวฮะผมดูจาก MV แล้วแบบ
เราดู MV เราด้วยเหรออุ้ยเราเป็นคนทำคนแรกจริงๆของจริงเราเนี่ยพี่ซี
อ๋อผมอยู่ในก็ผมบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
แล้ววันนั้นเราไปทำไมทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปเป็นพระเอกเราไปเฝ้าน้องหรือว่าไง
วันที่ถ่าย แหละ ไปแต่งหน้า
ออกไปแต่งหน้าที่กอง
แต่เห็นนะแต่เห็น
เออ
จริงๆถ้าเอาเขามาเป็นพระเอก
เออ
MV สู้ค่าตัวเขาไหวไหม จริง
ฟรีผมฟรีฮะ
ออกปากแล้วนะอยู่ใน YouTube
เออเอาพูดแล้ว
อ๋อ
นะ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
ฟรีผมฟรีจริง
เออ
ฟรีจริงแต่ก็แล้วแต่หนูจะให้
หนูนิวได้ยินแล้วจีบเลย
แต่จริงๆผมไม่ได้เป็นคนจ่ายอยู่แล้ว
<laughs> เออจริง
<laughs>
แต่หนูจะจ่ายก็ได้ไง
แต่จ่ายได้อยู่แล้วถ้าเฮียครับ
เออ
เพราะว่าผมให้ไปผมก็เอากลับมาอยู่ดีครับ
เออ
<chuckles> เฮียก็
เหมือนแลกคืนอ่ะเหมือนซื้อแหวนให้อย่างเงี้ยซื้อแหวนคืนกลับมา
<chuckles>
เออ
แล้วคิดในใจโอ้คุ้มแล้วเฮีย
เออ เออเอาฝากเพลงหน่อยจะได้ชมจะได้
ฮะ
จะเอ๊ะกันแล้ว
ฟังกันละ
ครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับปล่อยชื่อเพลงมาแล้วเรียบร้อยครับก็ได้พี่แทนลิปตามาแต่งเพลงให้แล้วก็ featuring ด้วยนิดหน่อยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนรอฟังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกหลายๆวันเลยก็จะค่อยๆทยอยปล่อยคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์มาครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีปล่อย
อืม
teaser ด้วยเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยววันที่13ธันวาคมนี้ตอน6โมงเย็นรอฟังพร้อมกันครับทาง DMD Music
กับเพลง
ครับ เพลง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออโอเค